ทุกคนก็ก่อนเข้าปราสาทเมืองต่ำนะ <laughs> เรามาดูดอกไม้สวยๆกันก่อน ไม่รู้อะของฮารุอะขอ มีดอกไม้สักนิดก็ยังดี นะคะ เข้าปราสาททางไหนยังไม่รู้เลย มัวแต่มาเดินถ่ายดอกไม้แล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ นู่นนะคะ ซึ่งเห็นอากาศแล้วก็ ไปกันค่ะ ปราสาทเมืองต่ำของเราอยู่ด้านหน้านะคะ สู้แดดไหวไหมไม่รู้ นะคะ อาจจะไม่ได้พาทุกคนไปชมถึงข้างในหมดหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะคะว่า เดินเข้าทางไหน แต่อันนี้คือรอบนอกนะคะ อันนี้คือด้านนอก อันนี้คือรอบนอกฮารุจะคงจะไม่พาเดินชมด้านนอกหมดนะคะนี่คือด้านนอกเดี๋ยวจะพาไปถ่ายดูด้านในอีกนิดนึง อีกนิดหน่อยนะคะว่าร้อนมากแล้วค่ะ อันนี้ชมบรรยากาศด้านนอกไปก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวฮารุพาไปชมด้านในกันค่ะ ทุกคนค่ะไปชมด้านในของ ปราสาทเมืองต่ำกันค่ะ เดี๋ยวฮารุพามา ดูนี่นะคะ อันนี้ทุกคนต้องอ่านกันเองแล้วนะคะ เพราะว่า เป็นแผ่นนี้ค่ะ ก่อนเข้าทางเข้าปราสาทนะคะ จะมีแผ่น ประวัติ นะคะ เพราะว่าถ้าฮารุอ่านฮารุจะอ่านผิดอีกค่ะ ตามองไม่เห็นแล้วค่ะโอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เป็นโบราณสถานนะคะปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้รัฐบาลและประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันบูรณะฟื้นฟูให้เป็นแหล่ง โบราณสถานของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ระหว่างพุทธศักราช 2530 ถึง 2539 แล้วก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน อ่านไม่ไหวแล้วนะคะพากันไปชมต่อค่ะไปชมปราสาทกัน อันนี้เป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวเขาจะตกนะคะนี่พื้นทางลง ถ้าไม่ดูก็ร่วงค่ะ กล้องสั่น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 กล้องเอียงกล้องตก นะคะ เป็นเหมือนกับ หิน แต่หินสีสวยนะหินจะออกสีแบบส้มๆชมพูชมพูออกเขียวๆหรือว่าเป็นธรรมชาติของเขาก็ไม่ทราบนะคะ จะมีบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้คือทางเข้า เข้าไปดูข้างในกัน เข้าไปดูข้างในกันนะคะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ก่อนเข้าเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าคืออะไร อันนี้คือกำแพงแก้วและซุ้มประตูนะคะกำแพงแก้วเป็นแนวกำแพง ชั้นนอกของโบราณสถานสร้างด้วยหินศิลาแลงสูงประมาณ 2.70 เมตรล้อม รอบ โบราณสถาน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 120 คูณ 127 เมตร บริเวณกึ่งกลางของแนวกำแพงทั้งสี่ด้าน กรอบสร้างเป็นซุ้มประตู โคปุระด้วยหินทราย เป็นประตูทางเข้าออกของโบราณสถานนะคะ นะคะโอเคไปชมข้างในกันต่อเลยค่ะทุกคนนี่ นะคะ ไปชมข้างในกันต่อค่ะ ก็จะสวยนะคะทุกคน ถ้าส่องไปถึงข้างในนู่นนะคะทะลุไปถึงข้างในเลยค่ะ แต่ว่า ไม่มีคำอธิบายอะไรเลยนะคะนอกจากว่า จะให้ทุกคนชม แค่ ภาพบรรยากาศ หรือว่าภาพศิลปะของ ความงดงามของ แต่ละมุมของปราสาทเมืองต่ำนะคะ ซึ่งประวัติด้านหน้าลูกก็อ่านเป็นคร่าวๆให้ฟังนะคะว่า มีอีกอันนึงนะคะ อันนี้น่าจะไม่แน่ใจว่าหายไปไหนแล้วนะคะ นี่นะคะจะมีอีกอันหนึ่ง ภาพแกะสลัก ดอกบัว8 กลีบ บริเวณกลางห้องภายในซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกมีการแกะสลักเป็นลายเส้นดอกรูปดอกบัว8 กลีบ ซึ่งอาจหมายถึงจุดกำหนดให้ เป็นจุดกำหนดในการตั้งจิตอธิษฐาน บูชาเทพเจ้าหรือหมายถึงการจำลองแผนผังของจักรวาล อันประกอบด้วยทิศสำคัญทั้ง8ทิศ แต่รู้จะหาภาพนี้ไม่เจอนะคะ เราไปชมกันต่อนะคะ อ่านผิดอ่านถูกแล้วค่ะทุกคน ร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ สวย พระอาทิตย์นะคะสวย ร้อนด้วยนะคะแล้วก็ หอบ <laughs> ที่หยุดไปเลยไม่ใช่ละหอบค่ะ นี่ค่ะก็จะมี อันนี้ก็จะมีซุ้ม ประตู เข้า ดู อันนี้น่าจะเหมาะกับ คนที่ชอบอะไรที่แบบโบราณโบราณอะไรแบบพวกนี้ค่ะ นี่เป็นอีกทางเข้าหนึ่งนะคะเข้าไปถึงข้างในนะคะ เขาจะมีบอกหมดค่ะ อันนี้คือนี่ทางที่ฮารุเข้ามา อันนี้ข้างในมีบ่อน้ำด้วยนะคะทุกคน เห็นนะคะ แต่อีกบ่อหนึ่งแห้งแล้วค่ะ นี่ค่ะมีสระบัวอยู่ด้วย มีสระบัวอยู่ด้วย แล้วก็จะมีพญานาครอบหมดเลย เดี๋ยวลงไปถ่าย อันนี้ก็มีบอกนะเนี่ย อันนี้เป็น เสา จารึกเสาประดับกรอบประตู ซุ้มประตูกำแพงแก้วด้านทิศตะวันออกนะคะ จารึก อักขระขอมโบราณภาษาเขมรอายุประมาณปลายพุทธ ศตวรรษที่16จารึกที่1แปลว่าสายน้ำเป็นเครื่องรักษายาว ไปตามแนวเทวสถานโดยรอบจารึกที่2แปลว่าเทพผู้พิทักษ์ข้าวนะคะ เป็นซุ้มประตู อันนี้นะคะ นี่ แล้วก็ ถ้าเรามองลงไป นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสระบัวแล้วก็จะมีรูปของ นาคนะคะ นาคที่ไม่ได้มีเศียรนะคะล้อมรอบเลยจะเป็นสระบัวบ่อบัวเขาเรียกสระบัวแล้วกัน แต่เรียกว่าบ่อบัวแต่ฝั่งนี้บัวไม่มีแล้ว บัวไม่มีแล้วนะคะอันนี้คือจะเป็นอีก อันนี้จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ อ่ะ ดีนะลุยเข้าไปเนี่ย นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบ อันนี้ที่ฮารุผ่านเข้ามานะคะของด้านหน้านะคะ จากด้านหน้าผ่านลอดมาอยู่ด้านในแล้ว แต่ด้านในนี้จะเย็นนะคะ รู้สึกเย็นมากเลยค่ะอันนี้คือนี่ค่ะ เป็นสระน้ำนะคะมีประวัติด้วย นี่นะคะ สระน้ำสี่สระ ล้อมระเบียงคด มีลักษณะเป็นรูปตัวแอล ก่อสร้างด้วยหินศิลาแลง เป็น ขั้นบันได ลงไปถึงก้นสระนะคะ ขอบสระด้านบนแกะสลักด้วยหินทราย เป็นลำตัวนาค ที่มุมสลักเป็นนาค5 เศียร สระน้ำทั้ง4สระนี้ ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะนี่นะคะ สระนี้นะคะนี่นะคะ จะมีบันไดลง ใช่ไหมนี่ค่ะ จะมีบันไดลงจนถึงข้างล่างเลยค่ะ แล้วนี่นะคะ จะมีอย่างเงี้ยค่ะ รอบเลยค่ะ ซึ่งเป็นตัว L นะคะ หน้าของเรานะคะ นี่ค่ะจะมีบันไดลง เอาไว้ประกอบพิธีนะคะนู่นค่ะถึงนู่นเลยนะคะทุกคนหารุดดึงไปก่อนหารุดเดินไปไม่ถึง และนี่ก็จะเป็นอีกปราสาทหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำเหมือนกันค่ะ จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ อันนี้จะเป็นด้านที่ฮารุเข้ามาแล้วก็ที่ส่องเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านอีกฝั่งหนึ่ง นะคะฮารุขอซูมให้ดูแล้วกันนะคะฮารุอาจจะเดินไปไม่ถึง ขอซูมให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายปราสาทที่สอง ต่อนะคะ ต่อจากปราสาทอันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ฮารุจะถ่ายมุมเอาใกล้เลยนะคะ กล้องกระดึกกระดึกเลยนะคะ ไปอ่าน ดูปราสาทหลังที่สองกันนะคะ ว่าจะมีประวัติอะไรบ้างนะคะ ต้องอ่านหมดนะคะ เพราะว่าไม่ได้หาอันนี้มาก่อนนะคะ อันนี้เป็น ระเบียงโคดซุ้มประตูนะคะ ระเบียงโคดเป็นแนว กำแพงชั้นในของโบราณสถานก่อสร้างด้วยหินทรายเชื่อมต่อกันโดยรอบ เชื่อมต่อกันโดยล้อมรอบกลุ่มปราสาท อิฐนะคะ ภายในกว้างประมาณ2 เมตร พื้นปูด้วยหินศิลาแลงที่บริเวณกึ่งกลางของระเบียงโคดทุกด้าน ก่อสร้างเป็นซุ้มประตูในแนวเดียวกันกับ ซุ้มประตูของกำแพงแก้วค่ะกำแพงแก้วคือกำแพงด้านนอกถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนถ้าผิดต้องขออภัยนะคะ นี่นะคะ ทางขึ้นนะคะ ฮารุใช้กล้องมุมใกล้ค่ะ ไม่ได้ใช้กล้องมุมไกล ทางขึ้นก็ชันมากเลยทุกคนค่ะ อึ๊บ ขอเกาะแป๊บนึงนะคะ นี่คือเสียงธรรมชาตินะคะ ที่ฮารุพยายามเอาเสียงตัวเองลงไม่ใช่เลยค่ะ มันมีเสียงน้องกานะคะ นี่ค่ะ นี่จะอีกฝั่งนะคะ อันนู้นที่เราเดินมา น้องกาเต็มเลย ก็สระน้ำจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ น้องกาเยอะมากค่ะ นะคะ อุ้ยมีอีกซุ้มหนึ่งข้างล่าง ทุกคน เยอะมากเลยฮารุอ่านไม่หมดหรอก ฮารุขอถ่ายความสวยความงามแล้วกันเนาะ นี่นะคะทุกคน มองจากมุมสูง นี่นะคะ เราจะไม่ได้ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ ต้องลงไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ภาพจากมุมสูงนะคะ ปราสาทเมืองต่ำ ซึ่งฮารุไม่คิดว่าข้างในจะมีเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ทางลงนะคะ ทุกคนค่ะ แค่ต้องลงให้ระวังนะคะ ต้องเอียงข้างลงนะคะ แล้วก็ต้องจับด้วย ถ้าใครมาก็ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าจะลงจากบันไดนะคะ ขอแนะนำรองเท้าผ้าใบค่ะ นี่นะคะข้างใน ห้ามปีนป่ายนะคะ